อ่ะตัดกลับไปที่การเมือง
ค่ะ การเมืองคือความเป็นจริงของชีวิตที่เราหนีไม่ได้
ไปที่นายกเศรษฐา
เป็นยังไงคะท่านนายกเศรษฐา
จำได้ใช่ไหมครับว่าเมื่อสองคืนก่อนใช่ไหม
ค่ะ
เมื่อสองคืนก่อน
งานศพใช่ไหม
เมื่อวันศุกร์
ใช่ค่ะ
คืนวันศุกร์
ค่ะ
ลุงตู่ ไปงานศพแม่ของนายกเศรษฐา
ค่ะ
พรรครวมไทยสร้างชาตินกรู้หมายรู้ว่าลุงตู่จะไปงานศพ แม่นายกเศรษฐาคืนวันศุกร์
ค่ะ
ดังนั้นทั้งพรรคตั้งแต่รัฐมนตรีสสยันสมาชิกพรรคยันผู้บริหารพรรคยกทีมกันไป
ก็พร้อมใจกันไป
งานศพแม่นายกเศรษฐาในวันเดียวกันในคืนเดียวกันก็คือคืนวันศุกร์
คืนเดียวกินค่ะทั้งพลเอกประยุทธ์ไป
สรุปก็คือสองเด้งเด้งหนึ่งก็คือไปร่วมแสดงความเสียใจกับนายก
ค่ะ
แต่อีกเด้งหนึ่งก็คือมารอรับนาย
ได้เจอพลเอกประยุทธ์
เอากันตรงๆไม่โกรธกันนะ
จันทร์โอชา
มันแต่คราวนี้ เจ้านายกับลูกน้องเขากลับมาปะกันอีกทีในงานศพนายกเศรษฐามันก็เกิดดราม่า
ค่ะ
สนุกสนานดราม่าอย่างไรดราม่าอย่างไรเช่น
ดราม่าอะไร
ช็อตที่ลุงตู่พูดคุยให้กำลังใจนายกเศรษฐา ช็อตที่ลุงตู่หันไปกำลาบ รวมไทยสร้างชาติอย่าเกเรกับนายกเศรษฐาอะไรประมาณนั้นโอ้สนุกจริงๆ
ดูแบบไม่น่าเชื่อจะมี moment นี้นะนักการเมืองบ้านเราจะมี moment แบบนี้ด้วยอ่ะ
เมื่อคืน
ค่ะ
อ่ะไม่ใช่สิเมื่อวานนักข่าวก็เอาไมค์จ่อปากนายกเศรษฐา
เมื่อวานนี้ เจอท่านนายกเศรษฐาไง
ยิงคำถามเลย
ค่ะ
ได้คุยอะไรอย่างไรกับนายก สองนายกคุยอะไรกัน
อยากรู้
อดีตนายกลุงตู่กับนายกปัจจุบันเศรษฐาคุยอะไรกัน
คุยอะไรกันในวันนั้น ไปฟังไปดูไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก็ตามที่เห็นนะครับท่านให้ความเมตตาท่านก็มางานศพคุณแม่ผมนะครับแล้วก็ ระหว่างเดินมาก็ให้กำลังใจบอกเป็นกำลังใจให้นะ ไปไหนมาบ้างเมื่อวานผมไปที่บ้านมาโอ้ยังทำงานหนักเลย แล้วก็เดินผ่านทาง รวมไทยสร้างชาติพรรครวมไทยสร้างชาติที่มาให้การต้อนรับอยู่แล้ว ก็บอกให้ช่วยนายกดีๆนะครับหันไปแซวบางคนว่าคนนี้ดื้อไหมอะไรยังไงไหมผมบอกไม่ดื้อครับไม่มีใครดื้อครับทุกคนทำงานกันด้วยไม่มีเวลาดื้อหรอกครับปัญหาของพี่น้องประชาชนเยอะท่านก็หัวเราะนะครับแล้วก็เดินผ่าน 2-3 ราชการท่านผู้ใหญ่ 2-3 คนเดินผ่าน ท่านปลัดจตุพรก็บอกโอ้ยนี่ช่วยเหลือได้ดีนะอะไรผมก็บอกใช่ครับเป็นกำลังสำคัญครับ ก็เป็นการพูดคุยกันอย่าง มีมิตรภาพที่ดีครับ ระหว่างที่นั่งอยู่ท่านอนันต์ปัญญารชุนท่านอดีตนายกรัฐมนตรีก็นั่งด้วยก็มีการพูดคุยกันนะครับ บอกให้อดทนครับแล้วท่านเป็นกำลังใจให้ครับ ท่านก็ฝากผมไว้กับท่านทางด้านพรรครวมไทยสร้างชาติบอกให้ช่วยซึ่งกันและกัน ซึ่งก็เป็นความเมตตาหนึ่งครับ
มันเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์มันเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ถึง
เล่าละเอียดเลยเนาะ ค่ะ
ความเชื่อมโยง ระหว่างลุงตู่กับรวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ
ลึกซึ้งถึงขนาดสามารถ กำราบรวมไทยสร้างชาติต่อหน้านายกเศรษฐา
อย่าเกเรนะเกเรไหมเกเรไหม
ได้เลยอย่าเกเรนะ เกเรไหมอย่าเกเรนะน่ารักจริงๆ
โมเมนต์แบบนี้นะหายากนะหายากต้องบอกเลยอ่ะ
มันสะท้อนถึงความเชื่อมโยงดังนั้นงานวันเกิดครบรอบ2 ปีของรวมไทยสร้างชาติเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ค่ะ
เสมิตรสายตรงลุงตู่ ไปยืนประกบหัวหน้าพรรคพีรพันธ์ในพิธีสะท้อนถึงลำดับไหลภายในรวมไทยสร้างชาติมันจึงถูกหยิบฉวยไปถอดรหัสเยอะมาก
เขาจับตามองกันอยู่ช็อตหลังจากเนี้ยจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไร
<laughs> อีกหนึ่งคำถาม นักข่าว เหลือบไปเห็นข้างๆตัวนายกเศรษฐาเมื่อวานนะ
ค่ะ
เหลือบไปเห็นผู้กองธรรมนัสเลขาธิการพรรคพปชร
ค่ะ
ยืนอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วอยู่ด้วย
ดังนั้นนักข่าวสุดยอดเลย
ค่ะช่างถามจริงๆ
จากรวมไทยสร้างชาติวกกลับไปที่พปชรของผู้กองธรรมนัส
อยากรู้ว่าดื้อซนเกเรไหมใช่ไหม
ยิงคำถามเลยเอ้าแล้ว
พปชร
พปชรดื้อแล้วเกเรไหมอ่ะ
อยากรู้ใช่ไหม
ไปดูภาษากายของทั้งนายกเศรษฐาและภาษากายของผู้กองที่ยืนอยู่ข้างๆเชิญ
เชิญค่ะ
ไม่ดื้อครับท่านอย่างที่ผมบอกครับท่านอย่างที่บอกว่ามีการเรื่องของภายในเขาอะไรผมไม่เคยต้องไปถามท่านธรรมนัสหรอกครับเรามุ่งมั่นทำงานกันอยู่แล้วนะครับตรงนี้อย่าเป็นประเด็นเลยเอาเรื่องของพี่น้องประชาชนเป็นหลักดีกว่า ผมก็อ่านจากหนังสือพิมพ์เมื่อเช้านี้ครับแต่เรื่องยังไม่ถึงมือผมนะครับ แต่ก็ผมก็บอกว่าถ้าเกิดเรื่องนี้เนี่ยผมว่าตอนนี้ในเดือนสิงหาคมเนี่ยผมมันจะมีเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับระบบตุลาการเยอะไปหมดเนี่ยนะครับผมว่าจะเกิดจริงๆแล้วต้องให้เกียรติตรงนั้นก่อนดีกว่าให้เรื่องอะไรเรื่องมันจบไปก่อนดีกว่ามั้งนะครับแต่แน่นอนครับพรรคร่วมถ้าเกิดเสนอมานะเราก็ต้องพิจารณาแต่ว่าคงไม่ใช่เร็วๆนี้เพราะยังมีเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญมีเรื่องของอะไรต้องให้เกียรติทางนั้นไปก่อนนะครับ
คลิปนี้2ประเด็น
ค่ะสองประเด็นอยู่นะ
เอาประเด็นที่ 2เอาประเด็นที่2เอาประเด็นสาระก่อน
ค่ะ
ประเด็นสาระ ประโยคท้ายๆของนายกเศรษฐาถูกหยิบฉวยไปถอดรหัสว่าส่งสัญญาณปรับรัฐมนตรี
ใช่ชัด
แต่ ขอหลังสิงหา
ค่ะขอผ่านสิงหาไปก่อนอะ
ดังนั้น มันไปสอดคล้องกับ ข่าวที่เราชูขึ้นมาเมื่อวาน
ค่ะ
เราบอกว่าปรับนะปรับแน่ หลังผ่านงบปี
รายจ่ายปี 68 มันจะเป็นต้องให้ผ่านก่อน
งบปี 68 ก็น่าจะผ่าน กลางๆไปปลายกันยายน
ค่ะ
ดังนั้นถ้าหลังสิงหาก็คือกันยา
ค่ะ
ดังนั้นเมื่อเข้าสู่กันยาก็คือเดือนที่เขาจะผ่านงบ
ค่ะ
เมื่อผ่านงบวันไหนก็วันนั้น
ผ่านงบเนี่ยเดี๋ยวปรับครม.ก็ปรับอ่ะ
อีกหนึ่งประเด็นที่หยิบฉวยได้เป็นประเด็นสีสัน
ค่ะ
น่ารักดี cosmetic
พี่เดนใหญ่ชอบสีสัน
<laughs> นักข่าวยิงคำถามน่ารักน่าหยิกจริงๆนักข่าวยิงคำถามว่า รทสช.ถูกปรามไปแล้วอย่าดื้ออย่าเกเรแล้วพปชร.
ดื้อเกเรไหม
นั่นแหละ เห็นภาษากายของผู้กองธรรมนัสที่ยืนอยู่ข้างๆนายกไหมครับ
เห็นเลย
อ่านปากของผู้กองสิครับ ไม่ดื้อไม่ดื้อเชื่องเชื่อง
หมายถึงผู้กองพูดเองเลยใช่ไหม
อ่านปาก
อ่านปากน่ะปากพูดอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ไม่ดื้อไม่ดื้อเชื่องเชื่อง
เดี๋ยวนักข่าวไปถามย้อนหลังพูดคำนี้ใช่ไหม
ถ้าผิดไปจากนี้ผมยอมให้หยิกปากหนึ่งทีแล้วกัน ไม่ดื้อไม่ดื้อเชื่องเชื่อง
เดี๋ยวให้พวก นี่อ่านปากเก่งมากสังเกตกันไหมคะคุณผู้ชม
พอจบ